สาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมสมบุญ คุณโยมปฐมาวดีกระจ่างรูป วันนี้ได้เดินทางมาจากพระนครศรีอยุธยา ทำบุญเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ นำอาหารมาถวายหลวงปู่และน้องๆแมว ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สปี
ติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมา
เต
ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ
จัง
วุตตาปจายโนจัต โลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุ ครับแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมที่ได้บริจาค สร้างแท้งน้ำ สำหรับใช้ในพุทธสถานวัดปงชัย จำนวนหนึ่งแท้งหนึ่งหลังทั้งพร้อมทั้งโครงเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้ก็สามารถใช้ได้ อย่างดีน้ำไหลแรงได้ทั่วพุทธสถานวัดปงชัย ซึ่งต่อท่อไปทั่วบริเวณแล้ว ถ้าหากว่ามีกรณีที่ไฟฟ้าขัดข้องด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เราก็สามารถมีน้ำสำรองได้ใช้ได้ พระก็ไม่อดแมวก็มีน้ำใช้น้ำกิน ห้องน้ำห้องสุขาก็สามารถใช้น้ำนี้ไปใช้ได้ สองพันลิตร หมดสองพันลิตร ก็ขออนุโมทนาสาธุ
อู้อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไม่ยอมไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่เคยโดนอุ้ม
เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย
อันนี้ก็คุณแก้วแน่เลย คุณแก้ว อุ้มหน่อยได้ไหมคะ